สวัสดีครับวันนี้ก็พบเจอกับเรียวอัคเดช พันพรมมาเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็จะมาทำ ผัด ดอกหอมใส่พริกแกง นะครับ แล้วก็จะเป็นหมูสามชั้นเจใส่ลูกชิ้นอะไรไปนิดๆหน่อยๆนะครับ
เมนูวันนี้ก็เป็นมังสวิรัติ
เป็นเมนูของมังสวิรัติครับวันนี้เดี๋ยว ต้นหอม ไอ้ดอกหอมแล้วก็จะหั่นประมาณนี้นะครับ หั่นเตรียมไปเลยนิดนึง เดี๋ยวเราจะหั่นดอกหอมก่อน ตัว ผักนะครับที่เรา ใช้ไม่หมดแล้วก็ เดี๋ยวเก็บไว้ จะอยู่ได้นานกว่า ที่เราเก็บใส่ถุงปกติทั่วไป ใช่ ตัวนี้คือเก็บ เราจะใช้พริกหนุ่ม แช่หมูสามชั้นเจนะครับจนนิ่มเสร็จแล้วก็จะมาหั่น
พอเราแช่ในช่องฟิตมาเนาะ
ใช่ เป็นชิ้นพอดีคำ นี่ก็จะเป็นลูกชิ้นเจนะครับ เราจะมาหั่นแช่ให้น้ำแข็งละลายแล้วเราก็จะมาหั่นผ่าครึ่ง เราก็จะเอาพริกแกง นะพริกแกงเผ็ดเนาะ
พริกแกงเผ็ดเจ
เอามานิดหน่อย ไม่หน่อยเลยเนี่ย เตรียมเครื่องปรุงเลยแล้วก็จะใส่ผงปรุงรส นิดนึง ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ แต่เมนูนี้หลักๆรสชาติก็คือจะออกหวาน
แต่ที่ตักนี่คือเกลือ
ตัวนี้ก็คือจะเกลือนะครับ เมนูนี้เลยหลักๆรสชาติแรกที่จะเจอก็คือหวาน
หวานก่อนแล้วค่อยมามีเค็มนิดๆนะ
ใส่ลงไป ใช่ พอดีนะครับตอนนี้ก็ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย เราจะผัดตัวพริกแกงก่อนนะครับ พริกแกงแล้วก็ใส่ตัวลูกชิ้น กับหมูสามชั้นลงไปก่อน เติมน้ำเล็กน้อย ใส่พริกหนุ่มที่เราหั่นไว้ เราก็จะใส่เครื่องปรุงเลยนะจ๊ะ ใส่ไปได้ ที่เหลือเราก็จะใส่ตัว ดอกหอม ขาว ใส่น้ำนิดหน่อย เสร็จแล้วจ้ะ
กับเมนู ดอกหอมผัด พริกแกง มังสวิรัติ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ดอกหอมผัดพริกแกง
มังสวิรัติ
ตัวนี้เป็นมังสวิรัติ
สาธิตการทำโดย
สาธิตการทำโดยเรียวอัคเดชครับจากเพจเจและมังสวิรัติbyเรียว เดี๋ยวเราไปทานข้าวกัน
ติดตาม YouTube ได้ที่เจและมังสวิรัติbyเรียวชื่อเดียวกันเลยนะคะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวไปเจอกัน